สวัสดีค่ะวันนี้น้องปอนค่ะจะมาเขียนกับศัพท์ภาษาอังกฤษตามคำบอกนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ วันนี้ให้แม่พูดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีคะ
ภาษาไทยค่ะ
โอเค ให้แม่พูดคำศัพท์ภาษาไทยแล้วตะวันเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษโอเคไหมคะ
ค่ะนี่ค่ะกำลังส่องน้องตะวันค่ะ
ค่ะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากคำแรก โต๊ะเรียน เขียนไล่ไปเป็นแถวนะลูกจะได้เขียนได้หลายๆคำ
ค่ะ ง่าย
รักษาระยะ
นี่วันนี้พอ
รักษา ระยะให้มันเท่ากันด้วยนะคะ
ค่ะ
เว้นช่องไฟให้เท่าๆกัน
ค่ะ
ต่อไปขนมปังกรอบงำ
Rusk rusk
เก่งมาก เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย SK จำได้ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ตั้งแต่ที่เรียนอะไรอ่ะ เรียนออนไลน์ไปเลยนะเนี่ย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่คุณครูอะไรสอนการบ้านนะวันนี้ คุณครูอแม่จำได้ วันนี้จะเรียนเรื่องธงชาติอ่ะ แม่จำได้ แล้วมันจะมีอยู่ในใบงาน เป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย SK
ใช่แล้วก็ให้หาธง
ใช่หาธงทั้งหมด5ธงใช่ไหมคะ ต่อไปกลอนประตู
โอ้ยกลับตู้
ดูซิวันนี้น้องตะวันจะได้กี่คำนะคะ
ต่อไปหนูรู้ค่ะ
อะไรคะ อ๋อ เพราะมันอยู่ต่อกันใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ใช่ ถ้าสมมุติเราจำอย่างเงี้ย เราจะสามารถจำศัพท์ได้เพิ่มขึ้นด้วยลูก เพราะเวลาคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดใช่ไหม ส่วนใหญ่มันจะเป็นคำศัพท์ ที่มันเหมือนกัน ลงท้ายเหมือนกัน ขึ้นต้นเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้หนึ่งคำ อีกคำเราก็จะจำได้ด้วย อย่างเช่น bolt กลอนประตูใช่ไหมคะ B O L T อีกคำก็จะเป็น belt B E L T เก่งมากค่ะ
ต้องจำเบลดี
ต่อไป เอาคำว่าอะไรดีนะ
เพราะอะไรดี
ต่อไปเป็นคำ ไอ้นี่หน่วยสีร้อนสีเย็นแล้วกัน คำช็อก ช็อก ช็อกเขียนกระดานนะคะ
อ๋อที่เหลือก็พอจำได้ไหมคะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
ช็อก
ต่อไป
ต่อไป ไข่แดง
<laughs>
เดี๋ยวเขียนไข่แดงอีกแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่
Y O L K อุ้ยมันจะทับหน่อยอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ จะได้เขียนได้เลยค่ะ
ไปต่อไปได้ค่ะ
โอ้มันทับกันมากเลยอ่ะ คำว่ายกไข่แดงอ่ะ ยกไข่แดงขึ้นบรรทัดใหม่ไหมล่ะ
ขอลบก่อนค่ะ
ต้องลบเบาๆนะ ระวังไปโดนคำว่าช็อก
จ้ะใช้ลบนี้แหละ
ได้ เบาๆอ่ะ
มันจะโดนตัวเอดิ
เติมได้ถ้าโดนนิดหน่อยอ่ะ ได้แล้วลูกอ่ะ
โอเค
ต่อไปไข่แดงขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้
ค่ะ เห็นไหมคะ
ได้เลย
Y O
เห็นไหมนี่ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย
L
lk ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย nt ก็จะเป็น
A N T
ant
ต้องบอกนะคะคำต่อไปเลยค่ะ
โอเคได้ค่ะ
A N T แล้วก็
เขียนดีๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ต่อไปก็จะเป็น พืช
<laughs>
พืช พืชภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไร
Plant.
Plant เพราะฉะนั้นนึกแบบก็ต้องนึกก่อนว่ามันออกเสียงว่ายังไง
N
แล้วก็สะกด
T
ใช่ ต่อไปก็จะเป็น tent เต็นท์
T E N T.
ต่อไป milk
Okay. M I L K.
ต่อไปกวางตัวใหญ่
Okay. Oak.
กวางตัวใหญ่
E L K.
ต่อไป
O.
เด็กผู้ชาย
Okay. Boy.
<laughs> บุย เขียนอีกคำหนึ่งได้ต่อจากบอย สีเหลือง
ขอทำตรงนี้หน่อยนะคะ
ทับได้นิดหน่อยสีเหลือง ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ng นะคะ ขึ้นแถวใหม่ค่ะ
เริ่มจาก King Ring Pink Ink
นั่นแหละ เซตนั้นเลย <laughs> เซตการบ้าน
King Ring Pink Ink
เซตจากการบ้าน เพราะฉะนั้นทำการบ้านมาแล้วแม่ถึงบอกให้ทบทวนคำศัพท์ทุกวันมันจะจำได้ไม่ใช่ทำการบ้านไปเสร็จแล้วลืมส่งคุณครูจบ
I N G King Ring King Ring Pink Ink อันนี้ค่ะด้วย N G นะคะ
ใช่วันนี้เป็นการบ้านของวันนั้นอะอยู่ในแผ่นเดียวกันหมดเลย ที่ตะวันโยงเส้นจับคู่ที่ตะวันบอกตะวันไปสอนเพื่อนน่ะ ใช่ไหมคะ
เนี่ยต่อไปลงท้ายด้วย NK แล้วต่อไปก็ลงท้ายด้วย NK เหมือนกัน
ที่มันให้โยงเส้นจับคู่ปะ
ค่ะ นี่แบบนี้
เก่งมาก
เล่น
ต่อไปคำศัพท์อันนี้ต่อไปเซตต่อไปจะยากนิดนึงนะ จะเป็นคำศัพท์ที่ ลงท้ายด้วย ch แล้วก็ขึ้นต้นด้วย ch เริ่มจากคำว่า ม้านั่งยาว แม่ออกเสียงให้ก่อน bench bench
ละ
นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกเราจะต้อง ท่องศัพท์ออกมาก่อน อย่าให้มันตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ อ่ะ bench ต่อไปก็จะเป็น
ต่อไปรู้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเซตของคำศัพท์ที่ตะวันทำการบ้าน เห็นไหมมันจะมาเป็นเซตเซตต่อไปก็จะเป็นคำว่าหีบ chest chest อันนี้จะเป็นขึ้นต้นด้วย ch chill แปลว่าอะไรลูก
ความ
ความหนาว เก่งมาก อ่ะต่อไปซิปกับซูอ่ะสองคำเขียนต่อเลย
สิบสูใช่ไหม
ซิปกับซูจะเป็นคำศัพท์ที่เราระบายสีในใบงานเสริมทักษะนะคะ
ค่ะ
ซิปซูเห็นไหมอันนี้จะเป็นการบ้านวันศุกร์อ่ะส่วนใหญ่อ่ะ โอเค ขึ้นแถวใหม่น่าจะสักแถว
มันเหลือได้อีกสอง
น่าจะแถวน่าจะหมดนะรู้สึก
เพราะว่าเผื่อมีคำยาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ คำนี้ปาก
แถวนึงพอใช่ไหมคะ
ปากค่ะ ก็ต้องดูว่ามันหมดศัพท์หรือเปล่า
โอเค
ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเผื่อได้อีกแถว ปาก
MOUTH
เมาส์ปาก ฟัน
พอละ
<laughs> ฟอฟันสะอาดจัง
T R H
ต่อไป ปลา มีคำว่า fish กับคำว่าอะไร
Shrimp
ไม่ใช่ยังไม่ถึงกุ้ง fish กับอะไรที่ออกเสียงเหมือนกับคำว่า fit ที่เราโยงเส้นจับคู่ในของ all round จำได้ไหม fish
ยี่
สองคำนี้ค่ะ
มันฟินกับของดิเหรอคะ
ใช่ ลงท้ายด้วย sh ไงคะ fish dish เมาส์ไปแล้วนะคะ ต่อไปคำว่าผอม
พอแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะชิ
เขียนดีๆดิอย่าให้ตัวสั้นเกิน เดี๋ยวอ่านไม่ออก
THI
ผอม
N ตรงนี้ค่ะ
ต่อไปคำว่าหอย
H
หอย
Shell
<laughs> ทำดีๆ shell shell ก็จะเป็น
F
พวกนี้จะออกเสียง ชอุ้ย น้ำลายกระเด็น ต่อไปก็จะเป็น shrimp shrimp
Shrimp
shrimp แปลว่าอะไร
กุ้ง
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 กุ้งก็จะขึ้นต้นด้วย sh เหมือนกันใช่ไหม shrimp มันจะออกตัว r ด้วย I
SHRIMP.
เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไป
จำได้นะคะโอ๊ย
ต่อไปเซตสุดท้าย เซตสุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับการแต่งตัว การแต่งตัวที่เป็นการบ้านล่าสุดเลยนะคะ
พูดไปใช่ไหมคะ
อ่ะเขียนให้พอเราต้อง
ค่ะมัน
ขยับมาตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ
อ่ะ เริ่มจากผ้าพันคอ เขียนตัวชิดๆกันหน่อยนะคะลูก
ค่ะ S C A
ออกเสียงด้วยอ่านว่าอะไร
R S Scarf
หมวก ต่อไปหมวก
ผ้าพันคอ H A T
ต่อไปเสื้อกล้าม
hat หมวก V E S T vest เสื้อกล้าม
ชุดเดรส ขยับมาก่อนก็ได้เดรสนะ
D R E S S
ต่อไปนาฬิกาข้อมือ
อ๋อ watch belt แล้วก็ button
โอเคสามคำเขียนเองเลยค่ะ
<laughs> หนูจำได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำการบ้านไปแล้วแม่ถึงบอกให้ทบทวนแบบฝึกแบบทบทวนแบบฝึกหัดหรือว่าคำศัพท์ท้ายบท
W A W A T C H
W A T C ถูกต้อง อย่าเขียนให้ตัวมันสั้นเกินสิ เขียนให้มันเป็นตัวแบบนี้ยาวๆเลยต่อไปอ่ะเข็มขัด
Watch B E L T
คำสุดท้าย button ไม่น่าจะพอมะเขียนตรงนี้อ่ะ
button ได้เหรอคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเพราะ button มันจะยาวนะคะ button แปลว่าอะไรคะลูก
Button กระดุม
โอเค เก่งมากวันนี้นะจำได้หมดเลย สุดยอดนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ Very good.